แต่เป็นเรื่องของระดับปฏิบัติเท่ากับว่าไอ้โต้งไว้ลายมันยอมรับแล้วว่าโครงการจำนำข้าวมีการทุจริตครับพี่น้องครับ แต่ไอ้โต้งไว้ลายมันยังไว้ลายเหมือนเดิม ในเมื่อมันยอมรับว่ามีการทุจริตในโครงการจำนำข้าวแต่มันออกลายว่ามันเป็นเรื่องของระดับปฏิบัติไม่เกี่ยวกับระดับบริหารหรือฝ่ายนโยบาย พี่น้องจำยิ่งลักษณ์ได้ไหมครับพี่น้อง ยิ่งลักษณ์ยืนอยู่หลังบุญทรงถามว่าบุญทรงกับยิ่งลักษณ์เป็นฝ่ายปฏิบัติเหรอหรือเป็นฝ่ายบริหารหรือเป็นฝ่ายนโยบายเพื่อทวนความทรงจำและเป็นการตอกย้ำไอ้โต้งที่ไปชี้แจงปปช.ว่าองค์กรระดับโลกก็มีการทุจริตองค์กรระหว่างประเทศก็มีการทุจริตโครงการขนาดใหญ่ก็มีการทุจริตแต่ระดับปฏิบัติงั้นให้ดูคลิปนี้เหมือนเดิมครับว่ามันระดับปฏิบัติจริงหรือไม่ครับ
คือต้องเรียนว่า เราวิธีการขาย G2G อย่างที่เรียนว่าอันนี้เป็นตัวเลขขายที่มีสัญญาแต่ว่าในการส่งมอบนั้นก็จะรับรู้เงินนั้นการรับรู้เงินเนี่ยก็จะทยอยการส่งมอบซึ่งจากข้อสัญญาเนี่ยก็จะมีการส่งมอบจนจบ สิ้นปีดังนั้นการที่จะเห็นตัวเลขปิดก็คือต้องรอตัวเลขส่งมอบนะคะ อะไรนะคะ
มีกับประเทศอะไรบ้างคะ
ก็อย่างหลายประเทศอย่างในกลุ่มอาเซียนก็มีนะคะค่ะ เห็นค่ะเห็นค่ะเป็น MOU ค่ะใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทราบค่ะเป็น
เป็น sale contract ครับผมครับ เป็นสัญญาซื้อขายครับไม่ใช่ MOU เป็นสัญญาซื้อขาย6สัญญาครับผมชี้แจงไปแล้วนะฮะ
พี่น้องมวลมหาประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับนี่คือเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติของไอ้โต้ง ไอ้โต้งมาบอกว่า มันมีการทุจริตเกิดขึ้นแต่เป็นระดับปฏิบัติอย่างยิ่งลักษณ์กับบุญทรงนี่หรือระดับปฏิบัติ มันฟังไม่ขึ้น คลิปนี้มัดยิ่งลักษณ์ตายแน่นอนพี่น้องเอ๋ยคุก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 อย่างเดียวครับพี่น้องครับ เท่ากับกิติรัตน์กำลังโกหกปปช.แต่พี่น้องไม่ต้องกลัวฮะเพราะคลิปนี้ผมทำอย่างดีเลยผมมอบให้กับปปช.เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ยังไงยังไงก็ฟังไม่ขึ้น คุณมาอ้างบอกว่าการทุจริต โครงการจำนำข้าวมันเกิดขึ้นได้แค่ระดับปฏิบัติมันจึงฟังไม่ขึ้นเพราะยิ่งลักษณ์รับรู้การระบายข้าวแบบ G2G ที่มีการทุจริตเกิดขึ้น คำถามจึงถามยิ่งลักษณ์ว่าและคุณได้ทำอะไรบ้างที่ไม่ให้มีเกิดความเสียหายหรือไม่ให้มีการทุจริตเกิดขึ้น ปรากฏว่ามายืนเป็นพยานรู้ค่ะรับทราบค่ะรู้เรื่องทุกอย่างถ้ารู้เรื่องทุกอย่างเท่ากับละเว้นปฏิบัติหน้าที่คุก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 จริงๆ นี่คือสิ่งกิติรัตน์หรือโต้งไว้ลายไปชี้แจงต่อปปช.แค่เจอคลิปอย่างนี้โต้งก็หงายเก๋งแล้วไม่รู้จะค้านอย่างไรเท่ากับว่า คำแถลง ปากของนายกิติรัตน์ ประเด็นที่หนึ่งจึงฟังไม่ขึ้นด้วยประการฉะนี้ครับพี่น้องครับ เรามาดูประเด็นที่สองฮะประเด็นที่สองนี่ก็ไว้ลายมากไอ้โต้งนี่ระยำจริงๆพี่น้องเอ๋ย ไอ้โต้งบอกปปช.ว่าโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยมันก็ต้องมีความเสียหายมากแต่การขาดทุนหรือความเสียหายเนี่ยปีหนึ่งตั้งก็ประมาณ100,000 ล้านบาท โอ้โหฟังดูมันก็ไม่เยอะเนาะพี่น้อง100,000 ล้านบาทมีนักข่าวโทรศัพท์มาคุยกับผมเหมือนกันว่ากิติรัตน์เขาบอกว่าโครงการรับจำนำข้าวเสียหายปีละประมาณ100,000 ล้านบาทเท่านั้น ผมบอกว่าพี่น้องที่รักทุกท่านไอ้โต้งมันกำลังหลอกพวกเราอีกแล้ว แต่ไอ้โต้งมันพูดอย่างนี้จริงๆแสดงว่ามันพูดไม่หมด มันบอกปปช.ว่าโครงการนี้เสียหาย100,000 ล้านบาท100,000 ล้านบาทเป็นงบประมาณประจำปี ช้าๆนะครับพี่น้อง100,000 ล้านบาทที่ไอ้โต้งบอกว่าเสียหายปีละ100,000 ล้านบาทเป็นงบประมาณประจำปี ก็เท่ากับว่าเงินก้อนนี้เอาไปใช้หนี้ค่าดอกเบี้ย ไปใช้หนี้ค่าบริหารค่าจัดการไปไว้ที่ธกส.บ้างองค์การคลังสินค้าบ้างกระทรวงพาณิชย์บ้าง องค์การตลาดบ้างหรืออาจจะใช้เงินต้นบ้างคือเท่ากับว่า เขาตั้งงบประมาณปีละ100,000 ล้านบาทจริงๆแต่สิ่งที่กิติรัตน์ไม่บอกประชาชนและผมเชื่อว่ากกต.น่าจะตามทันคือ งานบริหารโครงการนี้ทั้งหมดในเรื่องการรับซื้อข้าวจากพี่น้องชาวนามันไม่ได้ใช้เงินงบประมาณมันใช้เงินกู้ ซึ่งมันกู้มาเบ็ดเสร็จทั้งหมด500,000 ล้านบาทพี่น้องที่ไอ้โต้งไม่พูดถึง พี่น้องต้องแยกกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวานะพี่น้อง กระเป๋าขวาเป็นเม็ดเงินงบประมาณมันตั้งงบประมาณปีไม่เกิน100,000 ล้านบาทจริง แต่เป็นค่าบริหารจัดการค่าดอกเบี้ยซึ่งมันก็ต้องตั้งทุกปี แต่เงินที่ซื้อข้าวชาวนาจริงๆมันเป็นเงินกู้ให้กระทรวงการคลังค้ำ 410,000 ล้านและยืมธกส.จากสภาพคล่องอีก 90,000 ล้านเบ็ดเสร็จเป็น500,000 ล้านบาทอันนี้ไอ้โต้งไม่บอกปปช.ฮะพี่น้อง และผมเชื่อเลยว่าพี่น้อง เงินก้อนนี้เมื่อมีการขายข้าวเพราะขณะนี้รัฐบาลเฉพาะโครงการใหม่ที่ล่มสลายไปเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์รัฐบาลใช้เงินประมาณ 195,000 ล้าน ตอนนี้เป็นหนี้ชาวนาประมาณใกล้ๆแสนล้าน แล้วไอ้ 90,000 กว่าล้านส่วนหนึ่งขายข้าวไอ้ส่วนหนึ่งก็ยืมจากธกส.มาส่วนหนึ่งก็เอาเงินฝากประชาชนที่ผ่านกองทุนชาวนามาผมเชื่อว่าข้าวพวกนี้ถ้าขายหมด อย่างดีก็แค่ไปใช้หนี้ชาวนา 500,000 ล้านบาทที่กู้มาเหลือเป็นศูนย์ครับพี่น้องเท่ากับโครงการนี้ความเสียหายที่เห็นเลยไม่ต่ำกว่า500,000 ล้านบาทแน่นอนครับพี่น้องครับ ถ้าบวกกับการตั้งก็ประมาณรายปีปีละแสนล้านพี่น้องก็ไปบวกเอาแล้วกันว่าต่อไปนี้เราจะเสียหายเท่าไหร่แต่นี่แน่ๆ500,000 ล้านบาทเป็นเงินกู้ไอ้โต้งไม่พูดถึงแต่พวกเราตามทันครับพี่น้องครับ และประเด็นสุดท้ายที่กิติรัตน์ ณ ระนองไปชี้แจงกับปปช.ก็คือโครงการนี้เป็นโครงการหาเสียง เป็นโครงการที่แถลงต่อที่ประชุมรัฐสภายกเลิกไม่ได้ พวกนี้ตายน้ำตื้นเราพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าอย่าเอามุกนี้มาใช้ เพราะประเด็นนี้ผมก็ไปแถลงต่อปปช.ปปช.ก็ถามผมเหมือนกันว่าในฐานะที่ผมเป็นผู้แทนประชาชนผมคิดว่าโครงการนี้ยกเลิกได้ไหมผมบอกว่าเอ้ยถ้ามันเสียหายขนาดนี้ มันเจ๊งมากขนาดนี้มันล่มจมชีวิตชาวนาไม่ดีขึ้นชาวนาถูกเอาเปรียบชาวนาถูกหลอกลวงถ้ามันไม่ไหวประเทศชาติเสียหายมันยกเลิกได้ ผมชี้แจงต่อปปช.อย่างนี้ แล้วปปช.ก็ถามผมว่าอ้าวอย่างนี้ถ้ายกเลิกได้มันมีนโยบายอื่นไหมที่เป็นตัวอย่าง ผมก็เล่าให้ฟังอยู่เลยว่ามันมีหลายนโยบายเช่น ไอ้กองทุนน้ำมันที่มันลดราคาน้ำมัน 6-7 บาทเห็นไหมมันทำแค่2 เดือนสุดท้ายมันยกเลิกเพราะว่ามันทุจริตไม่ได้เห็นไหมนโยบายนี้มันหาเสียง มันแถลงต่อที่ประชุมรัฐสภามันยังยกเลิกได้เลยทำไมโครงการจำนำข้าวเสียหายขนาดนี้มันจึงไม่ยกเลิก ที่มันไม่ยกเลิกผมก็บอกปปช.2 ประเด็นหนึ่ง ก็เพราะว่ามันทุจริตได้มันรวยกันเละ ก่อนหน้านี้ไม่มีคนเข้าใจเรื่องข้าววันนี้เรื่องข้าวมันถูกตีแผ่มันจึงถูกจับได้ และอันที่สองที่มันไม่ยกเลิกเพราะว่ามันต้องการคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนคนยากคนจนแต่ประเทศชาติล่มสลายล่มจมช่างมันมันไม่สนใจ งั้นด้วยตรรกะของเหตุและผลที่ปปช.ถามผมและคำชี้แจงของไอ้พวกเหล่านี้ผมฟังดูแล้ว คำแถลงของพยาน4 ปาก ไม่สามารถที่จะชี้ได้ว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตร เอาจริงเอาจังเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายโดยเฉพาะทุจริตการระบายข้าวแบบ G2G ไม่มีพยานปากไหนที่มาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาได้เลยครับพี่น้องครับ ดังนั้นความเสียหายทั้งหมด พยาน4 ปากที่ผมไล่อ่านทุกตัวอักษรทุกบรรทัดมันจึงฟังไม่ขึ้นเมื่อฟังไม่ขึ้นยิ่งลักษณ์ชินวัตรคุณเตรียมตัวคุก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 แน่นอน และสุดท้ายจริงๆครับพี่น้อง สุดท้ายจริงๆเป็นสิ่งที่ถ้าคนไม่เข้าใจอาจจะสับสน เพราะว่าเมื่อวันที่ 23-24 เมษายนที่ผ่านมา ยิ่งลักษณ์โพสต์เฟซบุ๊ก กล่าวหาว่าข้าวไม่ได้หายไป3 ล้านตัน ฟังช้าๆนะครับ ยิ่งลักษณ์โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าที่ปปช.ท่านหนึ่งไปพูดตอนปาฐกถาบอกข้าวหายไป2 ล้านกว่าตันนะยิ่งลักษณ์โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าข้าวไม่ได้หายไปไหน และหลังจากนั้นยิ่งลักษณ์ก็ให้ยันยงพวงราชไปบุกที่ปปช.ไปท้าทายให้ปปช.ไปตรวจโกดังข้าวทั่วประเทศ และอีกวันหนึ่งก็ให้นิวัฒน์ธรรมลงไปบุกปปช.เหมือนกันไปยืนยันว่าข้าวไม่ได้หายไปไหน คำถามที่ผมต้องถามพี่น้องคือ ถ้าพี่น้องเป็นปปช.ขณะนี้ข้อมูลมีความขัดแย้งกัน2ส่วน 1. อนุกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าวโดยท่านรองสุภาซึ่งรัฐบาลเป็นคนแต่งตั้งเอง มีหน้าที่ในการตรวจออกมาแต่ตรวจออกมาแล้วเนี่ยมันอ้างว่าข้าวไม่ได้ลงบัญชี อีกหน่อยพี่น้องเอ๋ย พี่น้องก็ไปหยิบเงินของคนเงินกองกลางมาสักก้อนหนึ่งแล้วพี่น้องบอกว่า พอดีลืมลงบัญชีเอาไปใช้ก่อนตอนหลังเอามาคืนแล้วอย่างนี้จะไม่เป็นความผิดเลยสันดานแบบนี้ใครๆก็รู้ทันพี่น้อง วันนี้ก็กลายเป็นว่ามันเป็นข้อมูลที่ขัดแย้งกันระหว่างท่านรองสุภาอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการจำนำข้าวที่อ้างว่าเดือนมกราคมปี56ข้าวหายไป2,500,000 ตันขยับมาเดือนพฤษภาคมปี56ข้าวหายไป2,977,000 ตัน แต่ปรากฏว่ารัฐบาลมาโดยนายนิวัฒน์ธำรง ตั้งคนมาตรวจสอบบัญชีอีกทีหนึ่งเมื่อวันที่17ถึงวันที่28มีนาคมที่ผ่านมาปรากฏว่าถึงตอนนี้ผ่านไปร่วมปีมันบอกข้าวอยู่ครบ นอกจากมันบอกข้าวอยู่ครบแล้วมันท้าปปช.มันให้ปปช.ไปตรวจโกดังข้าวดูซิว่า ข้าวครบจริงหรือไม่ มันจะไม่ครบได้ยังไงเล่าพี่น้องเพราะผมรับรู้มาว่า องค์การคลังสินค้ามีการตรวจสอบเรื่องข้าวเหล่านี้อคส.ก็แถลงบอกว่า ข้าวไม่ได้หายไปไหนแต่เบอร์เกิน พี่น้องลองฟังมันพูดข้าวไม่ได้หายแต่เบอร์เกินตอนนี้เอามาคืนแล้ว ก็เท่ากับว่าคุณขโมยของเขาไปใช้ เวลาของเขาไปใช้เสร็จตอนนี้ปปช.เอาจริงคุณเร่งไปหาข้าวมาเอามาใส่คืนแล้วเอาใส่คืนครบแล้วก็ไปท้าเข้ามาตรวจ ลูกไม้ตื้นๆใครๆก็รู้ทันพี่น้องเอ๋ย และผมอยากจะบอกกับพี่น้องนะครับว่าผมเชื่อว่าปปช.ตามเกมนี้ทัน เพราะว่าถ้ามัน ไปท้าปปช.ให้ปปช.ไปตรวจข้าวทุกโกดังนะประมาณ1,600 กว่าแห่งโอ้พี่น้องใช้เวลาอีกหลายเดือนนะปปช.รู้ทันดังนั้นหน้าที่ของปปช.ก็มีหน้าที่ จะเชื่อข้อมูลของท่านรองสุภา ซึ่งเป็นประธานอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการจำนำข้าว แต่งตั้งอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร แต่ยิ่งลักษณ์ไม่เอาข้อมูลของรองสุภาเพราะว่าตรวจสอบดูแล้ว รัฐบาลไม่ชอบเพราะข้าวหาเยอะ หรือปปช.จะเชื่อข้อมูลของกระทรวงพาณิชย์ที่เพิ่งตรวจสอบเมื่อเดือนที่แล้วบอกว่าข้าวอยู่ครบ ด้วยสามัญสำนึกถ้าพวกเราเป็นปปช.เราก็รู้ว่าเราควรจะเชื่อข้อมูลของรองสุภาใช่ไหมครับพี่น้องครับ นี่ครับนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุด แต่วันนี้พี่น้องชัดเจนแล้วนะครับว่าขณะนี้ การต่อสู้ของยิ่งลักษณ์ชินวัตรในแท็กติกต่างๆทุกคนรับรู้หมดเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นท้าปปช.ไปตรวจโกดังข้าวปปช.คงไม่ไปหรอกแล้วผมเชื่อว่าปปช.เชื่อสุภามากกว่าเชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตร และที่สำคัญที่สุด ไอ้พวกนี้จะยื้อเวลาขอพยานอีก7ปากเมื่อเย็นวันนี้ปปช.จึงมีมติว่าไม่เอาแล้วข้อมูลครบแล้ว พยาน7ปากขอมาไม่เอาแล้วเพราะขณะนี้ข้อมูลครบเรียบร้อยแล้ว เมื่อข้อมูลครบเรียบร้อยแล้วอีกไม่กี่วันปปช.จะมีมติชี้มูลยิ่งลักษณ์ชินวัตรแน่นอนครับพี่น้องครับ แต่สิ่งที่ต้องฟ้องพี่น้องนะครับว่า ให้พี่น้องสังเกตว่าขณะนี้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรต่อสู้ตามกระบวนการ พี่น้องนึกภาพนะครับยิ่งลักษณ์ต่อสู้ตามกระบวนการเอกสารต่างๆส่งพยาน ดังนั้นวันใดถ้าปปช.ชี้มูลและยิ่งลักษณ์ไม่ได้ดั่งใจไม่ฟังหรือไม่รับมติปปช.วันนั้นพี่น้องเอ๋ยจะต้องจัดการครับพี่น้องครับ เพราะคุณต่อสู้ถ้าคุณได้ผลตามที่คุณพอใจคุณก็จะรับใช่ไหมถ้าคุณได้ผลไม่ตามที่คุณไม่พอใจคุณก็จะไม่รับใช่ไหมวันนั้นมวลมหาประชาชนจะเป็นคนชี้ขาดว่าจะจัดการทรราชยิ่งลักษณ์อย่างไรครับพี่น้องครับ ขอพี่น้องโชคดีมีความสุขนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณหมอวรงค์ เดชกิจวิกรมนะครับ